ต่อต้องชี้เป้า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 ถ้าอยากจะลองลองดูชี้เป้าชี้เป้าจะเป็นไงกันเดียวรู้ชี้เป้าชี้เป้าต่อต้องชี้เป้า
โปรรับลมหนาวจากชี้เป้า FC แค่ฝากก็รับของรางวัลฟรีทันที ฝากขั้นต่ำหรือฝากสูงสุด เพื่อรับรางวัลใหญ่สุดพรีเมียม รีบเลย ฝากเยอะยิ่งได้ของใหญ่ สมัครสมาชิกใหม่วันนี้ รับของรางวัลได้ทันที ไม่ต้องรอที่ชี้เป้า FC ของรางวัลเพียบ
เรามาเริ่มกันที่ฟุตบอลประจำคืนวันอังคารที่ 7 ตุลาคมกันก่อนเลยนะครับ 8 คู่ฮะเริ่มกันที่อิหร่านนะครับผมอาซาเดกันลีกนะครับ 2 ทุ่ม 15 นะครับเมสแชร์บาบักนะครับเปิดบ้านเจอกับเมสเคอร์แมนนะครับ เวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับเอริโออิสลามชานะครับเปิดบ้านเจอกับซานัตนับอาบาดานนะครับ 2 ทุ่มครึ่งอีก 1 คู่นะครับผมนาซาจีมาซันดารานนะครับเปิดบ้านเจอกับบีซาร์เคอร์มันแชร์นะครับ ต่อมานะครับผมรายการฟุตบอลอังกฤษนะครับ National League นะครับเวลา 1:45 นะครับสกันทอร์ปยูไนเต็ดนะฮะเปิดบ้านเจอกับมอร์เคมนะครับแล้วก็ปิดท้ายที่รายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกของทีมหญิงนะครับผมเริ่มกันที่ 5 ทุ่ม 45 นะครับยูเวนตุสพบเบนฟิก้านะครับแล้วก็ตี 2 3 คู่นะครับเริ่มที่อาร์เซนอลเจอกับลียงนะครับผมแล้วก็บาร์เซโลนาเปิดบ้านเจอกับบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็ปิดท้ายที่ปารีส FC นะครับเจอกับเฮเวอร์ลี่โลเวนนะครับ
ชี้เป้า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 
งั้นเรามาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะครับผมฟุตบอลอิหร่านนะฮะเวลา 2 ทุ่ม 15 นะครับผมเมสแชร์บาบักนะครับเปิดบ้านเจอกับเมสเคอร์แมนนะฮะสถิติการเจอกันของทั้งคู่นะครับ5นัดหลังสุดนะฮะก็เป็นทางฝั่งเมสเคอร์แมนชนะไปได้1นัดนะครับแล้วที่เหลือก็เสมออีก4นัดนะครับสกอร์ 0-0 ทั้ง4นัดเลยด้วยนะครับโดยนัดล่าสุดที่เจอกันนะครับเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับเมสเคอร์แมนบุกมาชนะเมสแชร์บาบักไปได้2-0นะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนแล้วก็ฟอร์มนัดล่าสุดของทั้งสองทีมในอาซาดิกันลีกกันดีกว่านะครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านนะครับเมสแชร์บาบักนะฮะอยู่อันดับ 13 ของตารางนะครับแข่ง 6 นัดชนะ 1 เสมอ 4 แพ้ 1 นะครับเก็บได้ 4 คะแนนนะฮะพร้อมกับประตูได้เสียเนี่ยบวก 0 เท่านั้นนะครับผม ส่วนฟอร์มนัดล่าสุดนะฮะของเมสแชร์บาบักนะครับผมเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมพวกเขาออกไปเยือนนะบันดาอับบาสนะครับผมแล้วก็จบเกมเนี่ยทำอะไรกันไม่ได้เลยนะครับเสมอกันไป0-0นะฮะก็ทำให้ 5 นัดหลังสุดในลีกของเมสแชร์บาบักนั้นยังไม่ชนะใครเลยนะครับเป็นเสมอ 3 นัดติดต่อกันล่าสุดด้วยนะฮะส่วนทางฝั่งของทีมเยือนนะครับเมสเคอร์แมนนะฮะอันดับสูงทีเดียวนะครับอยู่อันดับ 3 ของตารางครับแข่ง 6 นัดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับเก็บได้ 10 คะแนนแล้วนะฮะพร้อมกับประตูได้เสียเนี่ยบวก 1 นะครับผม ส่วนฟอร์มนัดล่าสุดของเมสเคอร์แมนนะครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วนะครับพวกเขาได้เล่นในบ้านนะฮะต้อนรับการมาเยือนของดามัชนะครับผมแล้วก็จบเกมเนี่ยสามารถคว้าชัยชนะไปได้2-1นะครับผมก็เป็นชัยชนะ 3 นัดติดต่อกันในลีกแล้วนะครับของเมสเคอร์แมนนะครับ ดูจากฟอร์มตรงนี้นะครับผม บวกกับสถิติที่เจอกันต่อตองก็ขอชี้เป้าไปที่ ทีมเยือนนะครับผมฮะเมสเคอร์แมนนะฮะของเรานั่นเองนะครับฟอร์มดีทีเดียวนะฮะ ชนะ3นัดรวดในลีกแล้วนะครับผมซึ่งสวนทางกับเจ้าบ้านพอสมควรนะฮะที่5นัดรวดยังไม่ชนะใครเลยนะครับแบ่งเป็นเสมอซะส่วนใหญ่ซะด้วยซ้ำนะครับผมก็นัดนี้เชื่อว่าเมสเคอร์แมนเนี่ยน่าจะสามารถบุกมาเอาชนะเมสแชร์บาบักไปได้ด้วยสกอร์2-0นะครับผม ก็เชือดนิ่มๆนะครับสำหรับเมสเคอร์แมนนะฮะ
ชี้เป้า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 
คู่ถัดมานะครับผมเวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับเป็นทางฝั่งของเอริโอเอสเลมชานะครับเปิดบ้านเจอกับซานัทนับอับดานะครับสถิติการเจอกันของทั้งคู่นัดล่าสุดนะครับเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะฮะก็เสมอกันไป0-0นะครับที่บ้านของเอริโออิสลามแชร์นะฮะส่วน อันดับตารางคะแนนแล้วก็ฟอร์มนัดล่าสุดของทั้ง2ทีมนะครับผมเริ่มกันที่เจ้าบ้านนะฮะอยู่อันดับ11ของตารางนะครับผมแข่ง6นัดชนะ1เสมอ3แพ้2นะครับเก็บได้6คะแนนนะฮะพร้อมกับลูกได้เสียเนี่ยติดลบ2ไปแล้วนะครับสำหรับเอริโอนะฮะส่วนฟอร์มนัดล่าสุดนะครับผมเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วนะครับพวกเขาออกไปเยือนพาจูนูบี้แจมบูเชอร์นะครับผมแล้วก็จบเกมเนี่ยทำอะไรเจ้าถิ่นไม่ได้นะฮะแถมแพ้ให้เจ้าถิ่นไปด้วยสกอร์1-0นะครับนั้นก็ทำให้เอริโอเนี่ย4นัดในลีกหลังสุดเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอ2นัดแล้วก็แพ้2นัดนะครับผมส่วนทางฝั่งของทีมเยือนนะครับซานัทนับอบาดานนะฮะอันดับแย่กว่านะครับอยู่อันดับ13ของตารางนะครับแข่ง6นัดเสมอ5นะครับแพ้1นะครับผมเก็บได้5คะแนนนะฮะพร้อมกับประตูได้เสียเนี่ยลบ1นะครับผมส่วนฟอร์มนัดล่าสุดของซานัทนับอบาดานนะครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วพวกเขาได้เล่นในบ้านนะครับผมต้อนรับการมาเยือนของเชนาวาซาซี่นะครับผมแล้วก็จบเกมก็ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้นะครับเสมอกับทีมเยือนไป1-1นะครับผม ดูจากฟอร์มตรงนี้นะครับผมต่อต่องก็ขอชี้เป้าไปที่ เจ้าบ้านนะครับผมเอริโออิสลามแชร์นะครับนัดนี้ได้เปรียบตรงที่ได้เล่นในบ้านนะครับผมแล้วก็เจอทีมอย่างสนามน้ำอับดานเนี่ยที่ยังไม่สามารถสะกดคำว่าชนะได้เลยนะครับผมเสมอกันไป5นัดแล้วก็แพ้1นัดนะครับนัดนี้ก็ ยากนิดนึงนะครับสำหรับทีมเยือนนะฮะเชื่อว่าเจ้าบ้านเอริโอเนี่ยน่าจะสามารถเปิดบ้านเฉือนเอาชนะซานานับอับดานไปได้ด้วยสกอร์1-0นะครับผมฮะก็ เฉือนๆไปนะครับเพราะว่าฟอร์มก็กระท่อนกระแท่นทั้งคู่นะครับ
ชี้เป้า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 
ส่วนอีกหนึ่งคู่นะครับของอาซาเดกันลีกนะครับผมเวลา 2 ทุ่มครึ่งนะฮะนาซาจิมาซันดารานะครับเปิดบ้านเจอกับบีซาร์เคอร์บัญชานะครับสถิติการเจอกันของทั้งคู่นั้นยังไม่เคยพบกันนะครับผมเราก็เลยข้ามมาดู อันดับตารางคะแนนแล้วก็ฟอร์มนัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีมกันดีกว่านะครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านนะครับผมจ่าฝูงของตารางนะครับนาซาจิมาซันดารานะฮะแข่ง 6 นัดชนะ 4 เสมอ 2 นะครับผมแพ้ 0 นะฮะเก็บได้ 14 คะแนนนะครับพร้อมกับประตูได้เสียเนี่ยบวก 5 แล้วด้วยนะฮะส่วนฟอร์มนัดล่าสุดของนาซาจิเจ้าบ้านนะครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วนะฮะพวกเขาออกไปเยือนไซปานะครับผมแล้วก็จบเกมเนี่ยสามารถเฉือนเอาชนะเจ้าบ้านไปได้นะครับด้วยสกอร์2-1นะฮะก็เป็นชัยชนะ 3 นัดรวดแล้วนะครับผมในอาซาดิกันลีกนะครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนนะครับบีซานเคอร์มันชานะฮะก็อยู่อันดับ 6 ของตารางนะครับแข่ง 6 นัดชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับเก็บได้ 8 คะแนนนะฮะพร้อมกับประตูได้เสียเนี่ยบวก 3 นะครับผมส่วนฟอร์มนัดล่าสุดของทีมเยือนนะครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วนะครับพวกเขาออกไปเยือนนิโรเยซามินีนะครับผมแล้วก็สามารถบุกไปถล่มเจ้าถิ่นมาได้2-0นะครับก็คว้า 3 คะแนน 2 นัดติดต่อกันแล้วนะครับสำหรับทีมเยือนนะฮะอ้าวเห็นฟอร์มแบบนี้ก็สูสีกันพอสมควรนะครับต่อต่องก็ขอชี้เป้าไปที่ เจ้าบ้านนะครับผมนะซาจี้มาซันดารานนะครับผม จ่าฝูงของเราก็แข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับไม่ธรรมดาเลยทีเดียวฟอร์มของพวกเขานี่ก็ สุดยอดนะครับผม ยังไม่แพ้ใครเลยด้วยนะฮะซึ่งก็ทีมเยือนก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับผมแต่ว่านัดนี้ก็ยากนิดนึงนะครับผมเชื่อว่า น่าจะพ่ายแพ้กับเจ้าบ้านไปด้วยสกอร์2-1นะครับผม สูสีกันขนาดนี้สุดท้ายก็เป็นชัยชนะของนาซาจี้มาซันดารานนะฮะ
ชี้เป้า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 
มาที่ฟุตบอลอังกฤษกันบ้างนะครับผม National League นะครับเจ้าบ้านนะครับคันทอบยูไนเต็ดนะฮะเปิดรังเจอกับมอเคมนะครับผมจะเตะกันในเวลา 01:45 นะครับ สถิติการเจอกันของทั้งคู่นะครับ5นัดหลังสุดนะฮะก็เป็นทางฝั่งของสคันทอบชนะไป1นัดแล้วก็มอเคมชนะ1นัดนะครับผมเสมอกัน3นัดนะครับนัดล่าสุดที่เจอกันนะครับเมื่อปี 2021 นะครับก็เป็นทางฝั่งของมอเคมนะครับเปิดบ้านถล่มคันทอบไปได้4-1เลยนะฮะ เรามาดูอันดับตารางคะแนนแล้วก็ฟอร์มนัดล่าสุดของทั้ง2ทีมกันดีกว่านะครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านนะครับคันโทบยูไนเต็ดนะครับอยู่อันดับ5ของตารางนะฮะแข่งไปแล้ว12นัดนะครับชนะ7เสมอ4แพ้1เท่านั้นนะครับมี25คะแนนนะครับผมพร้อมกับลูกได้เสียเนี่ยบวกไปถึง11แล้วด้วยนะครับผม ส่วนฟอร์มนัดล่าสุดของเจ้าบ้านคันโทบนะครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองนะครับผมพวกเขาได้เล่นในบ้านนะครับต้อนรับการมาเยือนของคาร์ไลส์ยูไนเต็ดนะครับผมแล้วก็เป็นที่น่าผิดหวังนะครับผมเปิดบ้านพ่ายแพ้กับคาร์ไลส์ไป0-1นะครับผมก็อยู่สถิติยังไม่แพ้ใครเลยไปได้นะครับผมสำหรับสคันทอบนะฮะส่วนทางฝั่งของทีมเยือนนะครับหมอเคมนะครับผม อยู่อันดับที่ 24 ของตารางนะครับอันดับบ๊วยนั่นเองนะครับแข่งไปแล้ว 11 นัดนะครับชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ไปถึง 7 นะครับผมเก็บได้เพียง 8 คะแนนเท่านั้นนะฮะพร้อมกับลูกได้เสียเนี่ยลบไปถึง 18 แล้วด้วยนะครับผมส่วนฟอร์มนัดล่าสุดของทางทีมเยือนนะครับผมมอร์เคมนะครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองนะครับผมพวกเขาออกไปเยือนแทมเวิร์ดนะครับแล้วก็จบเกมเนี่ยเสมอไป1-1นะครับก็หยุดสถิติแพ้รวดแล้วนะครับผมเพิ่งแพ้มา 3 นัดรวดในฟุตบอลลีกนะครับนัดที่ผ่านมาก็หยุดสถิติแล้วนะฮะด้วยการเสมอกับแทมเวิร์ดไปนะครับดูจากฟอร์มตรงนี้นะครับผมโอ้โหต่อต่องก็ขอชี้เป้าไปที่ เจ้าบ้านนะครับผมสคันทอปยูไนเต็ดนะครับก็สถิติก็สูสีกันนะครับเวลาเจอกันนะครับแต่ว่านัดนี้ต่อตองขอยืนไปที่ความได้เปรียบของเจ้าบ้านนะครับผมพร้อมกับ ฟอร์มทีมเยือนก็ค่อนข้างแย่เลยทีเดียวนะครับ4นัดหลังสุดในลีกยังไม่ชนะใครเลยนะฮะนัดนี้เชื่อว่าเจ้าบ้านสคันทอปยูไนเต็ดเนี่ยน่าจะสามารถเอาชนะมอร์เคมไปได้ด้วยสกอร์2-0นะครับผมฮะก็กินนิ่มกับ3แต้มไปนะครับสำหรับสคันทอปฮะ
ชี้เป้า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 
มาถึงรายการสุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับผมอีก 4 คู่นะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับรอบ Final Stage ของฟุตบอลทีมหญิงนะครับผมเริ่มกันที่คู่แรกนี้เลยครับเวลา 5:45 นะครับยูเวนตุสทีมหญิงนะครับเปิดบ้านเจอกับเบนฟิก้าทีมหญิงนะครับผมสถิติการเจอกันของทั้งคู่นั้นยังไม่เคยพบกันเลยนะครับเราก็เลยข้ามมาดูฟอร์มนัดล่าสุดของทั้ง2ทีมก่อนที่จะพบกันนัดแรกของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกันดีกว่านะครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านนะครับยูเวนตุสนะครับผมเมื่อ สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองนะครับผมก็พวกเขาออกไปเยือนซาซูโอโลนะครับใน Women's Serie A นะครับผมแล้วก็จบเกมเนี่ยทำอะไรกันไม่ได้นะครับเสมอกันไป0-0นะครับแบ่งกันไปคนละ1คะแนนเท่านั้นนะครับส่วนในฟุตบอลเซเรียอาคัพนะครับเมื่อปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับยูเวนตุสก็สามารถ เข้ารอบไปได้นะครับด้วยการเอาชนะโรม่าไปได้3-2นะครับ ข้ามมาดูทางฝั่งของเบนฟิก้ากันบ้างนะครับผมโอ้โหทีมหญิงนี่โหดจริงๆนะครับผม นัดล่าสุดในรายการ Women Campeonato Nacional นะครับเป็นฟุตบอลลีกของทีมหญิงนะครับที่ของโปรตุเกสนะฮะก็นัดล่าสุดนะครับเมื่อปลายเดือนกันยายนนะครับผมเบนฟิก้านะฮะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของดาเมียนส์นะครับผมแล้วก็โชว์ฟอร์มหรูทีเดียวนะครับเปิดบ้านไล่ถล่มทีมเยือนไปได้8-0นะครับผมส่วนอีก1นัดก็ชนะวิตอเรียเดกิเมไรส์ทีมหญิงนะครับบุกไปชนะ5-1อีกโอ้โหโหดจริงๆนะครับสำหรับเบนฟิก้านะฮะ เห็นฟอร์มทีมหญิงแบบนี้แล้วนะครับตอนต่องก็ขอชี้เป้าไปที่ เบนฟิก้าทีมหญิงนะครับผม ฟอร์มโหดขนาดนี้นะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งไล่ถล่มทีมเยือนไป8ลูกนะครับโอ้โหนัดนี้มาเยือนยูเวนตุสนะครับผมฟอร์มก็เพิ่งเสมอกัน 0-0 นะครับผมก็อาจจะเหนียวนิดนึงนะฮะแต่ว่าต่อต๋องเนี่ยเชื่อว่าเบนฟิก้าเนี่ยน่าจะสามารถบุกมาเอาชนะและเก็บ3แต้มแรกไปได้ด้วยสกอร์2-1นะครับผมฮะ ก็เฉือนชนะไปได้นะครับสำหรับเบนฟิก้าทีมหญิงนะฮะ
ชี้เป้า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 
คู่ต่อมานะครับผมเวลาตี 2นะครับอาร์เซนอลทีมหญิงนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลียงนะครับผมสถิติการเจอกันของทั้งคู่นะครับผมมีอยู่4นัดนะครับก็เป็นอาร์เซนอลทีมหญิงนะครับสามารถเอาชนะไปได้2นัดนะครับผมแล้วก็ลียงเนี่ยชนะ2นัดนะครับก็สูสีกันทีเดียวนะครับนัดล่าสุดที่เจอกันนะครับก็ในรายการ UCL นี่แหละครับผม Final Stage นะฮะเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับเป็นอาร์เซนอลทีมหญิงนะครับบุกไปเชือดลียงได้ถึงถิ่นเลยนะครับ4-1นะฮะ เรามาดูฟอร์มนัดล่าสุดของทั้ง2ทีมกันดีกว่านะครับก่อนที่จะพบกันนะฮะเริ่มกันที่เจ้าบ้านนะครับผมอาร์เซนอลทีมหญิงนะครับผมก็ลงแข่งใน FA Women Super League ไปนะครับผมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองนะครับพวกเขาออกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วก็เป็นเกมที่สุดมันนะครับแต่ก็พ่ายแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปนะครับ3-2นะครับก็ฟอร์มในลีก3นัดหลังสุดเนี่ยอาร์เซนอลทีมหญิงเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอ2นัดแล้วก็แพ้1นัดล่าสุดนะครับ มาดูทางฝั่งของลียงกันบ้างนะครับผมลียงทีมหญิงนะฮะในพรีเมียร์ลีกเฟอร์มินายนะครับผมของฝรั่งเศสนะครับก็ฟอร์มโหดสุดๆเลยนะครับผมโอ้โหนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านนะฮะถล่มปารีสแซงต์แชร์กแมงทีมหญิงนะครับ6-1นะครับแล้วก็อีกนัดหนึ่งนะครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับออกไปเยือนเลอเฟมินินนะครับผมแล้วก็โอ้โหบุกไปถล่มเขามา8-1นะครับก็โหดสุดๆเลยนะฮะสำหรับลียงทีมหญิงนะครับก็ในลีก4นัด หลังสุดนี่ชนะรวดทั้ง4นัดเลยนะครับโอ้โหเห็นฟอร์มอย่างนี้แล้วนะครับผมต่อต่องก็ขอชี้เป้าไปที่ ลียงดีกว่านะครับผมโอ้โหฟอร์มในลีกก็โหดร้ายขนาดนี้นะครับ2นัดหลังสุดยิงคู่แข่งไป14ลูกนะฮะนัดนี้ก็อาร์เซนอลก็กำลังฟอร์มกระท่อนกระแท่นด้วยนะครับ3นัดหลังสุดในลีกเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยนะครับเชื่อว่านัดนี้ลียงอาจจะบุกมาสร้างเซอร์ไพรส์และเฉือนเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์3-2นะครับผม เฉือนกันไปแบบสุดมันเลยนะครับยิงกันไป 4-5 ลูกนะคู่นี้ฮะ
ชี้เป้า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 
คู่ต่อมานะครับผมเป็นบิ๊กแมตช์นะฮะระหว่างบาร์เซโลนาทีมหญิงนะครับเปิดบ้านเจอกับบาเยิร์นมิวนิกทีมหญิงนะฮะจะเตะกันในเวลา 2:00 นนะครับผมสถิติการเจอกันของทั้งคู่นะครับผมมีอยู่4นัดนะฮะก็เป็นบาร์เซโลนานะครับสามารถเอาชนะไปได้3นัดแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกชนะ1นัดนะครับในนัดล่าสุดที่เจอกันด้วยนะครับเมื่อปี 2022 นะครับในรายการนี้นะฮะบาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านเอาชนะบาร์เซโลนาไปได้3-1นะครับ เรามาดูฟอร์มนัดล่าสุดของทั้ง2ทีมกันดีกว่านะฮะก่อนที่จะพบกันนะครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านนะครับบาร์เซโลนานะฮะ เล่นในลีกา F นะครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองนะครับผมพวกเขาออกไปเยือนเอบาทีมหญิงนะครับผมแล้วก็โอ้โหโชว์ฟอร์มหรูนะฮะบุกไปถล่มเอบาถึงบ้านเขาเนี่ย4-0เลยนะครับก็เก็บ3คะแนนมาได้เป็นนัดที่6ติดต่อกันแล้วนะครับในลีกนะฮะยังไม่เสมอแล้วก็ยังไม่แพ้ใครนะครับสำหรับบาร์เซโลนาทีมหญิงนะฮะ ส่วนทางฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกนะครับผมก็ไม่น้อยหน้านะครับ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับพวกเขาก็ได้เล่นในบ้านนะครับใน แฟรนบุนเดสลีกานะครับก็เป็นลีกของทีมหญิงในบุนเดสลีกานะครับผมพวกเขาได้เล่นในบ้านต้อนรับการมาเยือนของแวร์เดอร์เบรเมนนะฮะแล้วก็โอ้โหเปิดบ้านถล่มเบรเมนไปได้4-0นะครับผมส่วนในรายการเดฟเบคัพนะฮะก็บุกไปเยือนบรูเซียดอร์ทมุนด์ทีมหญิงนะฮะแล้วก็บุกไปเชือดเขาได้อีกเช่นกันนะครับ2-0นะฮะก็โอ้โหฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับบิ๊กแมตช์คู่นี้นะฮะแต่ต่อตองก็เลือกที่จะขอชี้เป้าไปที่ บาร์เซโลนาทีมหญิงนะครับผมมา ถึงว่าฟอร์มโหดพอๆกันนะครับแต่ก็เชื่อศักยภาพของเจ้าบ้านนะครับดุกว่านะครับทีมจากกระทิงดุสเปนนะฮะเชื่อว่านัดนี้ก็เป็นบิ๊กแมตช์ที่สุดมันนะครับผมแต่ก็อาจจะเป็นชัยชนะของบาร์เซโลนาที่สกอร์3-2นะครับผมโอ้โหยิงกันไปสุดมันเลยนะฮะ5ลูกนะครับคู่นี้ฮะ
ชี้เป้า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 
แล้วก็มาถึงคู่สุดท้ายของค่ำคืนวันนี้นะครับผมเป็นทางฝั่งของปารีส FC ทีมหญิงนะครับเปิดบ้านเจอกับเฮเวอรี่โลเว่นนะครับทีมจากเบลเยียมนะครับผมจะเตะกันในเวลา 2:00 นนะฮะ สถิติการเจอกันของทั้งคู่นั้นยังไม่เคยพบกันเลยนะครับเราก็เลยท้ามาดูฟอร์มนัดล่าสุดของทั้งสองทีมก่อนที่จะพบกันดีกว่านะครับเริ่มกันที่ปารีส FC นะครับผมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะก็ลงแข่งในพรีเมียร์ลีกเฟอร์มินายนะครับผมเป็นฟุตบอลลีกทีมหญิงของฝรั่งเศสนะครับผม พวกเขาออกไปเยือนน้องทีมหญิงนะครับผมแต่ก็จบเกมเนี่ยบุกไปพ่ายแพ้ให้กับน้องทีมหญิงไปถึง3-1นะฮะก็หยุดสถิติชนะรวด3นัดลงไปได้นะครับสำหรับปารีส FC ทีมหญิงนะฮะ ส่วนทางฝั่งของเฮเวอรี่โลเว่นนะครับผมก็ลงแข่งในวูแมนซูเปอร์ลีกของเบลเยียมนะครับผมออกไปเยือนสตองดาร์ลีแอสนะฮะเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองนะฮะแล้วก็ทำได้นะครับจบเกมบุกไปเชือดสตองดาร์ลีแอสมาได้3-1เลยนะครับก็เป็นชัยชนะในลีกเนี่ย3นัดรวดแล้วนะครับสำหรับเฮเวอรี่โลเว่นนะครับนะดูจากฟอร์มตรงนี้แล้วนะครับสูสีกันทีเดียวนะฮะแต่ตอนต่องก็เลือกที่จะชี้เป้าไปที่ ปารีส FC ทีมหญิงนะครับผมนัดนี้นัดแรกนะครับก็ต้องเน้นเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าได้เล่นในบ้านตัวเองก่อนด้วยนะฮะแล้วก็ฟอร์มก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับเพิ่งจะแพ้นัดแรกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองนะครับนัดนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านแล้วนะครับเชื่อว่าปารีส FC เนี่ยน่าจะสามารถเปิดบ้านชนะเฮเวอรี่โลเว่นไปได้ด้วยสกอร์3-1นะครับผม ถึงแม้ว่าทีมเยือนเนี่ยจะฟอร์มดีนะฮะแต่ว่าปารีส FC ก็ไม่ธรรมดานะครับ
ชี้เป้าชี้เป้าชี้เป้า ชี้เป้าชี้เป้าชี้เป้า
ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทัศนฟุตบอลดีๆทั้ง 8 คู่ประจำคืนวันอังคารที่ 7 ตุลาคมนะฮะต่อต่องก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าทุกท่านจะเจอกับเป้าหมายของตนเองกันแล้วใช่ไหมฮะ แล้วก็เช่นเคยนะครับก่อนจากกันนะครับกิจกรรมสนุกๆรอทุกท่านอยู่ตรงนี้แล้วนะครับโดยในค่ำคืนนี้ต่อต่องจะพาทุกท่านไปที่ศึก Women UEFA Champions League นะครับรอบ Final Stage นะฮะเป็นการพบกันระหว่างบาร์เซโลนาทีมหญิงนะครับเปิดบ้านเจอกับบาเยิร์นมิวนิกทีมหญิงนะครับโดยคำถามในนัดนี้ก็คือ ทั้งบาร์เซโลนาทีมหญิงแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกทีมหญิงเนี่ยจะยิงประตูรวมกันในนัดนี้ได้กี่ลูก ต่อต่องเดาไว้ 5 เลยนะครับผม หากทุกท่านเห็นชอบกับต่อต่องหรือว่าเห็นต่างนะครับก็เชิญคอมเมนต์มาในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะตอบคำถามเสร็จแล้วแคปหน้าจอคำตอบของทุกท่านเนี่ยส่งมาให้เราในกลุ่มไลน์สมาคมชี้เป้าด้วยนะครับผมเพื่อเป็นการยืนยันคำตอบและร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะฮะก่อนที่ฟุตบอลคู่ระหว่างบาร์เซโลนาทีมหญิงกับบาเยิร์นมิวนิกทีมหญิงเนี่ยจะเตะกันในเวลา 2:00 นนะครับผม ส่วนสมาชิกท่านใดนะครับที่เป็นครอบครัวสมาคมชี้เป้าของเราอยู่แล้วนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเตรียมตัวรอรับทัศนสุด private สุดพิเศษจากเราเหมือนเดิมนะครับเพื่อสิทธิประโยชน์อันล้ำค่าของสมาชิกที่น่ารักของเราทุกท่านนะครับอย่าลืมเข้ามาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับบ๊ายบาย
ต่อต้องชี้เป้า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 ถ้าอยากจะลองลองดูชี้เป้าชี้เป้าจะเป็นไงกันเดียวรู้ชี้เป้าชี้เป้าต่อต้องชี้เป้า